สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนอะทุกคนมื้อนี้เฮาสิเอ่อ มากินส้มกับกินเมงทุกคน ส้มมะม่วงเนาะสั่งมะม่วงมาทุกคนเอ้ยเพื่อสิฮอดเหี่ยว ส้มมะม่วงน้อยเพราะว่าแถวบ้านเฮาเนี่ยมีท่านเป็นทุกคนเอ้ย แล้วก็ มาเด้อน้อยนำมาเด้อน้อยเสิ มาเด้อน้อยนะกกนะทุกคนกกเยอะๆอยู่หั่นนะทางเฮินทางหน้าเฮินสะพอไร่นะทุกคน แล้วก็มาโทแห่น้ำทุกคน สิมากินแมงเนาะนี่หัวสิคือเฮา แมงมาโทแห่แมงมาเด้อแล้วก็ตามปลาแดกกับมะม่วง บางทีก็เฮาสิก้อยอันนั้นนะทุกคนสิก้อยอัน เออสิกินกับขนอทอเบิ่งว่าสิได้ตำบ่เหี่ยวเลยเนาะ ไป
ไอ้ก็ข้างนอกบ่ได้เขาเอามาแล้วนะ
เสิร์ฟนี่เนี่ยนี่ก็เสิร์ฟปลาแดกคือเดียวตำปลาแดกพร้อมบ่เนาะอืมตำปลาแดกพร้อมทุกคนนี่ กับหลานทุกคนเอ้ย เพิ่นอยากกินตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วมันเจ็บท้องแล้วบ่ <laughs> ไปมาเฮ็ดกินกันทุกคน ทุกคนซอย โคซิเฟอร์ โอ้ลมแห้งเลย เอามาหาก่อนนี่เสือพอดีกินเนี่ยบิส้มไปเลยมันจะออกเป็นมะม่วงมัน
มันเยอะเลย
ซ้ำนี้ได้หาก่อนนี่นะ
มีดน้อยๆจะไปช่วยช่
เสียง ดีนั้นหลายแล้วยังกินเลยโอ้ยมันจะเป็นสีเหลืองแล้วจ้ะ
มันชุกเลย
เออมันเหี่ยวมันชุก
เอามะม่วงมาบ่ม
นี่มาน้อยนึงก็หามีทานอันนั้นเนาะมันกินดีมด แต่หึงแล้วไม่ได้กินส้มเลยกินแต่มะขาม แรกกันนี่ มาตะเฮินมาตะเฮินนั่น น้าสาว มาเด้อ พอดีกินโดกแห้งทุกคนเลยค่ะมันยังตัวน้อยกว่านี้ก็มีอันนี้นะคือว่าใหญ่สุดแล้ว โดกค่ะได้
ทำนี้พอดีกินฮอด
พอดีวะ แต่ถ้าน้อยกว่านี้นะขม ขมนึกพลาดเลย
กินข้าว
ตอนเทงเลยเนาะตอนนี้เราเทงนี่หอดบ่ายแล้วเออบ่ายแล้ว มันมีมีแดดไปเลยหนาวมันนี่แห้งหนาว สายได้ยังคือตอนเช้าเนาะ สายได้ยังหนาวอยู่
แดดก็อ่อนน้อยๆดอกอ่อน
ก็แดดไปยังมันล่มเด้
ตำมันเลือกก่อนเลยจ้ะ
ตามมันเมงก่อนก็ได้ เพราะว่าตามประเด็นก่อนเลยมัน มันระเหยเนาะ ตามเมงก็ได้
อืม
ทางเมงทางส้มที่งออยู่มาเลย เสียงตีตีตีนะเสียงอันอันสะท้อนกับมีดนะวะ มาทุกคน ที่มาต่ำ เฮ็ดธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันขึ้นห้าเลยเนาะมันไม่ขึ้นห้าโซสดี สำเร็จ
พอแล้วมั้งเขาก็เจ็บท้องแล้ว
สามสามอะ หกเท่านั้นอันนี้ก็ เนี่ยประเดะเข้ม นี่ของ ซอยมดเออเดี๋ยวมดจะได้หลายเติบมาสันนี่นะ ตักเสิร์ฟบงเสิร์ฟ
เอาโม่คน
ทุกคนเสิร์ฟเบอร์พักโบแล้วก็พักหอม แล้วก็นะคะเสิร์ฟอันเนอร์มา มาแตงโมแล้วก็มาแตง เสิร์ฟง่านะแต่ว่าไม่มีมี่
เอาหัวใส่ตอนมัน
เออเอาตอนมันเอาลูก ตอนมัน อู้หลายคนไปเข้มจะบอกเทน้ำเนาะแล้วก็เอาตอนมัน เข้มคมนี้นะเอาเถอะ ขายพะโล้ปะห้าม
แกงใช้ได้
มันมันมันเป็น
เฮ้ยมาแก
มาแกงโจแล้วน่าจะแดงปะ
บ่เจอข้าว
มา
มาได้ มึกมือ กินแกงไหมมึกกินนะ
คนไปแซ่ ทุกคนแล้วล่ะ อืม ก็น่าจะพอดีแล้วทุกคนเลย วันนี้ก็สิตำอันนะ ตำปลาแดะต่อทุกคนเลย
มีเข้ามาอยู่บ่อย
อืม
ได้ปะ
แล้วทุกคนเลยไม่ได้ตำปลาแดะฉันจัดว่ามันไม่มีข้าวไหม้ยันมันมีแซ่บ หนาวแห้งแค่ใด ลมหนาวหนาวปลาเสื้อยาวไปได้เลย เรามาลองกินกันก่อนกินข้าวด้วยสิจ๊ะ เสียดายเด้
จะกินข้าวข้าว
อันนี้ เสียดายมันมันมีนะมีมีอันมะงามาแต่งเซอร์ทุกคนกินกับข้าวก็แซ่บแซ่บขณะค่อยกินกับอัน ปลาค้าอันนี้นะ มันปลาค้าห้ามาเดียวห้า มันก็แซ่บเลยฮะห้าเดียว มันยังอ่อนอยู่มาดูเฮนะทุกคนเลย ข้าวของกึ่ง อืม อืมมันเด้อ ตอนนั้นนะเขาตำปลาแดะกันมาเด้อแล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนก็ว่ากินกับอันนี้นะแซ่บ มันเป็นเมี่ยงเดียว มันก็ห้าวเดียวทุกคน มันก็ห้าวเดียวแบบว่า อันนี้มันก็เยอะพลาดเลยนะ เดี๋ยวสิตอนปลาแดกกันแต่ว่ามันนี่ปลาแดกเข้มมัน มาออกเข้ม ปลาแดกอันนี้ แซ่บทุกคนเป็นความเด้อพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวเด้อ มันจะเข้มปลาแดกเนาะ
มันมองไม่ค่อยรู้ค่ะ
ดีแซ่บบ่ อืมแซ่บทุกคน มันข้อคำทางคนเอ้ยกัมมนีนะเขาอันแปลงอันทางปลานี่เขาก็เอาอันน้ำหวานไปให้เขาทีนึงนะ เขาเอาน้ำไปเลยว่ะเอาน้ำหวานไป ไปเลยว่ะ ไปให้เขากินแล้วแหละสองโคตร
ตัวใหญ่นะ
อืม